เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Sam Gaming นะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม GTA SAN ONLINE บนคอมและมือถือกับเซิร์ฟเวอร์ RNB9 นะครับ Roleplay เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับคนเล่นอยู่ที่ 2-3 คนตอนนี้เลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นั่นแหละคุณผู้ชมระบบโคตรดีนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่จะเข้ามาในเซิร์ฟนี้รายละเอียดทุกอย่างผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับจะได้กาชาปอง2ลูกนะครับผมก็สามารถที่จะมารับตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการกด N นะครับผม นี่นะครับผมจะได้รับมือถือพิซซ่าเงินสดเนาะ นี่แล้วก็เปิดไปที่นี่เลยนะครับผมเอา ไปที่ stat นะครับ จำนวน coin คูณศูนย์ อ๋อ stat แล้วก็ Inventory อยู่นี่นะครับผม ประมาณนี้เขาไม่ได้แจกนะครับผมพูดมั่วส่วนรถนะครับผมเราจะมีให้เช่าอยู่ตรงนี้นะครับผม วิ่งตามผมมาเลยนะครับผมสำหรับที่เช่ารถสำหรับเซิร์ฟ RNB9 นะครับผมนี่นะครับผมเป็นจุดเช่ารถ การเช่ารถนี่นะครับจะเสียต่อครั้ง500 บาทนะครับผมสามารถที่จะกด H นะครับเพื่อเช่าได้เลยนี่โคตรเฟี้ยวนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเองนะครับผมสตาร์ทให้โอเคอย่างต่อไปนะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ดูตลาดเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับผม ทับ GPS ได้เลยแป๊บหนึ่ง เขียนผิด นะครับผม นี่แล้วก็กดไปที่ ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแป๊บหนึ่งนะหานี่นะครับผม ตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็จะอยู่ โอ้โหโคตรไกลนะครับผมนี่อยู่แถวนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ถึงตลาดเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับเพราะมันอยู่ไกลมากๆเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงตลาดเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่บนแผนที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ ก็นะครับจะเป็นตลาดเซิร์ฟเวอร์แบบโอ้โหเรียงโคตรเยอะนะครับมันก็จะเป็นจุดขายของต่างๆเช่นนี่นะครับ เนื้อไก่ท่อนซุงโอ้เยอะนะครับผมดูยาวยันนี่เลยนะ เซิร์ฟนี้บอกเลยว่าโคตร RP นะครับผมเงินไม่เฟ้อแน่นอนนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็มาที่จะเข้ามากันได้เลยนะครับผมส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยละกันนะครับ โอเคอย่างต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูงานที่น่าสนใจนะครับผมงานขุดเหมืองกันละกันนะครับผมก็สำหรับงานขุดเหมืองนะครับผมเราสามารถที่ น่าจะเป็นแบบเหมือนเกือบทุกเซิร์ฟนะเขาจะอยู่ตรงนี้นะงานขุดเหมืองก็จะเป็นเหมืองใหญ่ๆเป็นเริ่มเพิ่มนะครับผม ก็ใกล้ๆกับตลาดเลยเนี่ยแหละ สะดวกต่อการรีวิวมากๆนะครับผม นี่ นี่โคตรเฟี้ยว จะ RP หรือ DM เนี่ย แค่นี้ก็ PG แล้วเนี่ยผมเนี่ยกระโดดมาอย่างเฟี้ยวโอ้ยเชโด นี่นะครับผมก็จะเป็น เหมืองขุดแร่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดขุดแร่นะลองกด N ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะพอกด N เนี่ยก็จะทำการขุดแร่นะครับผม เรามาดูกันแร่หนึ่งครับสามารถที่จะไปนำไปคราฟอาวุธได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเลเบลด้วยนะ นี่รอนี่ได้เลยนี่นะครับแร่หินแดง นะครับโอเค เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเลเบลเซิร์ฟกันดีกว่าว่าจะมีอาวุธอะไรให้ครับมั่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ถึงเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยครับ โอเคผมก็นะครับสำหรับเลเบลนะครับสำหรับ จุด craft อาวุธนะครับก็ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าที่ craft อาวุธโคตรเยอะนะครับผมเยอะจริงนะเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยกว่านะครับเป็นจุด craft กุญแจนะครับกด N ได้เลยนะครับจะบอกแร่ต่างๆนะครับใช้แร่หินนะครับเยอะแยะมากมายนะครับในการ craft กุญแจนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft กาชาปองนะครับผม ใช้เงินเขียวนะครับ 1,000 ผมใช้เลยแล้วกันเอ้า คุณมี แร่เฮมาไทไม่พอ50อ๋อต้องใช้แร่ด้วยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft เกราะนะครับผมนี่ โอ้ยโคตรเยอะนะที่ craft นะ นี่จะเป็น craft อาวุธนะครับผมนี่มีเปอร์เซ็นต์ 50-50 นะครับในการตีติดนะคุณผู้ชมโอ้เยอะนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft กล่องฮิวเลือดนั่นเองนะครับผมเราสามารถ เหมือนมันจะใช้ไม่ได้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด อ๋อเนาะขึ้นแล้วมันหน่วงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับผม ไอจุดชุบนะครับผมนี่ แร่หิน75นะจุดกล่องชุบชีวิตนะครับผมเวลาเราตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด ครับกล่องจูนรถนั่นเองนะครับผมก็จะมีเยอะแยะมากมายและตรงนี้ก็จะเป็น ATM แม่งโคตรเยอะนะครับผมสามารถที่ทับ ATM ได้เลยนะครับ ATM นะครับผมนี่ อย่างฟรีเฮลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ จุดฝากเงินนะครับผมจะฝากสัก10 บาทพอ นี่แล้วก็ทับ ATM อีกรอบนะครับผม นี่แล้วก็มาเลือกที่ถอนเงินนะครับผมนี่ ถอนเงินผมถอนสักบาทเดียวพอ <laughs> ฝาก10 บาทถอนบาทเดียวโคตรเฟี้ยวค่ะจะเฟี้ยวได้เท่านี้เนาะแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะสำหรับที่ค้าอาวุธนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแล้วก็ทำงานสักหนึ่งงานแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะครับผมก็ มีประมาณนี้เนาะสำหรับเซิร์ฟนะครับผมโอเคใครที่อยากจะรู้อะไรมากแล้วอยากเข้ามาดูอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟสนุกมากนะครับ โอเคเดี๋ยวทับ GPS ไปดูงานดีกว่านะครับผม โอเคคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงงานเก็บปลาดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับแผนที่นะครับก็จะอยู่ ตรงจุดนี้นะครับริมทะเลสาบตรงนี้นะครับผม ก็นะครับแอดก็บอกว่างานนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม สามารถที่จะนี้ได้แล้วแอดก็ให้รถอินฟอร์นัสผมมาให้ไปรีวิวด้วยนะครับผม งานเก็บหอยก็ดีนะครับผมใครที่เข้ามาก็สามารถไปทำได้นะครับผมจะ เดี๋ยวรอเก็บหอยเก็บปลาดาวกันเลยดีกว่าไม่ใช่หอยดิพูดผิดอีกอะนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยเลยนะครับผมอยู่ข้างล่างนะ โอเคนะครับผมนี่แล้วก็เริ่มทำการเก็บนะครับรอปลาหลอดมันครบ100นะครับผมก็จะ ได้1ชิ้นนะครับปลาดาวนะครับผมกด Inventory นี่นะครับ เราก็สามารถที่ไปขายในตลาดได้เลยนะครับผมสามารถ นี่นะครับผมนี่ ถ่ายรูปอินฟอร์นัสนี่โคตรแรงนะครับผมลองขี่หน่อย ไปไหนดีคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผม รอติดตามเซิร์ฟต่อไปได้เลยนะครับว่าจะมีเซิร์ฟอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ